ลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน สาม เดือนวันที่ สิบเจ็ดหายไปหลายวันเลยอะประมาณ
ผู้
สามสี่ วันได้เพราะว่างานเยอะแล้วก็งานช่วงเย็นอะเยอะมากผู้ก็ยังคุมอาหารอยู่ตลอดนะวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับน้องแน่งน้อยคนจำน้องได้ไหมน้องที่ติดอยู่ใต้ฝากระโปรงรถอะตอนนี้น้องหายดีแล้วนะคะ
เพราะ แต่ วัน ทุก ตอน
แต่ว่าขนมันอาจจะยังไม่ขึ้น แผลก็แห้งตาก็หายแล้ว แล้วน้องน่ารักแล้วก็ขี้อ้อนมากๆสีนั่งมองหน้าลูกค้าตาแป๋วเลย
ดู
วันนี้ผู้ปรับการกินเป็นสามมื้อวันแรกนะคะ ช่วงเก้าโมงผู้ก็จะกินชาเขียวของนิยมหุ่นดี
ค่ะ
สิบโมงก็จะมากินโปรตีนเชคของนิยมหุ่นดีเหมือนกันค่ะ จะเป็นรส
ค่ะ
cookie and cream เซตนี้แค่ เก้าสิบเก้า บาทเจ้าของร้านเป็นนักโภชนาการอาหารด้วยนะกินเสร็จก็จะช่องช่องบ่อยหน่อยนะทุกคนดูสิฟ้ามืดมาก
เจ้า กิน
แต่ยังดีที่ฝนไม่ตก
แต่
และมื้อแรกวันนี้จะเป็นหมูผัดพริกขี้หนู
ของโปรดเลย
สั่งแบบพิเศษหมูมาเลยข้าวจะกินแค่ครึ่งเดียวนะ
แต่
แล้วก็มีไข่ต้มอีกสองฟองจ้ะลำดับการกินก็คือกินผักก่อน แล้วก็กินโปรตีน แล้วค่อยกิน carb เป็นลำดับสุดท้ายนี่กินข้าวไปแค่ครึ่งเดียวเมื่อเช้ามีลูกค้าคนสวยซื้อสาคูไส้หมูมาให้เจี๊ยบบอกว่าถ้าอยากกินกินได้แค่สองลูกเท่านั้นโอเคเลยค่ะสองลูกก็พอแล้วขอบคุณพี่คนสวยด้วยนะคะ
แล้ว โค้ช โอ ขอบ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบอกว่าซื้อมาฝากอยากขอบคุณที่ช่วยถ่ายรูปให้เขาจริงๆคือไม่เป็นไรเลยค่ะ
เขา จริง
ยินดีมากๆเลยมื้อเย็นก็จะมีกะหล่ำลวกเห็ดหิมะแล้วก็ปลานิลนะคะ
มือ
แล้วก็ราดน้ำจิ้มสุกี้สูตรคีโต ไม่ใช่อาหารของนางงามแต่เป็นอาหารของคนขี้เกียจค่ะ เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย